เรื่องต่อไป เดี๋ยวเสียงดังไปหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย มันไม่ได้พูดนานแล้วไง เอาละผมก็เป็นตัวตนของผมเหมือนกันเขาบอกให้ผมสุภาพเรียบร้อยนี่ผมยิ้มอยู่นะเนี่ย เขาก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมทำไมเขารักประเทศไทยทำไมมีบางคนไม่รักประเทศไทย เขาสงสัยกับผมแบบนี้นะ ภาษีมาจากไหน ภาษีรายได้บุคคลธรรมดาสุทธิ สามพัน พิจุดสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่ล้านบาทได้มาแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีคนเสียจริงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่ล้านคนเสียภาษีอ่ะ ที่อยู่ในเกณฑ์เสียภาษีบุคคลนะ อะไรที่เป็นของคนจนเนี่ยเราไม่ได้ภาษีหรอกครับ เราได้เขาเพียงเดียวอะไร ภาษีรัฐ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเขาซื้อของเขาถึงเสีย ด้านการเกษตรเรื่องน้ำเรื่องต่างไม่มีการเสียภาษีสำหรับเกษตรกร ท่านต้องดูว่ารายได้ประเทศมาอย่างเงี้ย
ท่านนายกครับ มีสมาชิกประท้วงครับเชิญนะครับ
ว่าไงฮะ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่นะครับ ผมขอประท้วงนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับตามข้อบังคับ ข้อที่ยี่สิบนะครับคือผู้ใดก็ตามที่จะกล่าวถ้อยคำในรัฐสภาเนี่ยนะครับ จะต้องจะต้องกล่าวถ้อยคำกับประธานรัฐสภาเท่านั้นนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านนายกกล่าวกับท่านประธานเนี่ย แบบนี้จะถูกต้องเหรอครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณนะขอโทษครับขอบคุณ คือผมก็ก็อาจจะเคยชินนะผมก็ให้เกียรติท่านประธานสภาอยู่แล้วแล้ว
ครับ
ผมก็หันข้างกับท่านอยู่แล้วนะ
ไม่
วันนี้ท่านได้เปิดได้ยินไปด้วยเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ
ไม่ไม่ ประท้วงนะท่านประท้วงนะครับไม่ไม่มีอะไรผิดผิดหรอกครับ
นะครับ
นายกไปต้องมองผมก็ได้ครับมองไปข้างล่าง
คืออาจจะไม่เคยชินกับผมกันนะฮะ ผมถามว่า ก่อนหน้านี้นะไอ้สองล้านล้านที่ว่าเนี่ยนะครับท่านประธานครับ ไปทำอะไรมาบ้าง นะไอ้กู้ที่มานะกู้มีเกิดอะไรได้หรือเปล่า นะครับ วันนี้ผมไม่อยากจะกล่าวล่วงก้าวล่วงคดีค้างอยู่อีกพันกว่าคดี เตรียมตัวไว้แล้วกัน เรื่องอะไรไม่รู้ ปัญหาเศรษฐกิจเราเตรียมมาตรการต่างๆหลายอย่างทั้งพูดคุยทั้งเจรจาหารือนะกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศอาเซียนประเทศ จี ยี่สิบ ถึงแม้ว่าผมจะพูดกับเขาไม่เก่งก็ตาม หลายคนบอกพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งเวลาผมพูดกับเขาผมมีล่าม มีล่ามสิบห้าคนในห้องอ่ะ นะทักทายกันแต่ผมพูดได้ แต่ถ้าพูดไปทางการแต่ไร้สาระถ้าพูดเก่งแล้วพูดไร้สาระไม่เกิดประโยชน์ นะครับเพราะนั้นเราต้องดูที่ว่าเราจะทำยังไงเรากำลังถูกมองว่าประเทศของเราเนี่ยการเจริญเติบโตนี่ค่อนข้างเป็นไปช้าสำหรับในเรื่องการลงทุนจากต่างประเทศเขาคอมเมนต์กลับมาว่า หนึ่ง เราสงวนอาชีพสำหรับคนไทยโดยเฉพาะซึ่งโอเคพวกเรามีความเห็นเป็นอย่างนั้น เขาบอกมันควรจะเปิดกว้างให้ต่างประเทศได้ถือหุ้นได้มากกว่าไทยผมก็ยังไม่ยอมเขาเลย นั่นแหละคือหนึ่งที่เป็นสิทธิประโยชน์ที่เขาสร้างแรงจูงใจนะครับ เคี้ยวบอกฝรั่งทิ้งขยะทิ้งข้างถนนยังโดนเฆี่ยนเลย ประเทศไทยไม่มีนะครับไม่มีนะครับขี่จักรยานเขาทำ ทางข้ามถนนไว้ให้ไว้ให้คนเดินเอาหลักไปปักก็ยังเลาะหลักนี่ขึ้นไป บนบนบน ทางทางข้ามถนนนี่ผมอาจจะนอกเรื่องไปบ้างนะครับขออนุญาตท่านประธาน นะนี่สอนให้คนยากจน มีคนพูดนะครับมีคนพูดใครไม่รู้จำตัวเองให้ได้ด้วย นะว่าการใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่คือสอนให้คนยากจน ใช่ไหมครับใช่หรือเปล่า มีมากใช้มากมีน้อยใช้น้อย คนละเรื่องกับเรื่องของ การประหยัดคนละเรื่อง ตีความให้เข้าใจด้วย ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือ มีเหตุมีผลมีความพอประมาณมีภูมิคุ้มกันที่ดีปัญหาเหล่านี้หนี้ครัวเรือนเกิดจากอะไรครับใช้จ่ายบางทีก็ใช้จ่ายไม่คุ้มค่าใช้จ่ายในสิ่งที่ฟุ่มเฟือยคนที่จะใช้เปลือยที่สุดคือลูกหลาน อยากมีตังเพื่อนพ่อก็เป็นชาวนาบ้างเป็นอะไรบ้างแน่นอนเขาอยากจะมี จะทำยังไงล่ะครับแก้ให้ได้ตรงโน้นให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นแต่มันพันกันไปทั้งหมดนะครับหนี้สินชาวนาหนี้สินต่างๆพันทั้งหมด วันนี้ชาวนากี่คนที่มีเงินลงทุนต้องกู้หนี้ยืมสินเข้ามาลงทุนทั้งสิ้น เก็บเกี่ยวข้าวได้แล้วไม่ได้เงินได้กระดาษมา แล้วก็กู้เขาต่อ ราคาข้าวมันก็ต่างกันนะครับข้าวยางปาล์มผมมีคำตอบให้ทุกท่านทุกข้อทุกอันนะข้อมูลเยอะถ้าผมพูดวันนี้ก็เย็นไม่เลิกอะนะ เรื่องการใช้เงินต่างๆต้องดูแลให้ดีนะครับบัตรประชารัฐเนี่ย เขาบอกตั้งนานแล้วมันเริ่มมันเริ่มโดยโดยธนาคารแรกธนาคารเดียวต่อมามีอีกหลายธนาคารเข้ามาร่วมด้วยขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามการขายไม่ใช่ซื้อจากร้านธงฟ้ามันซื้อจากร้านใดก็ได้ที่เขามีเครื่องอ่านบัตร ท่านท่านไปไม่ทันหรือเปล่าเนี่ย นะวันหลังก็ลองให้บัตรบัตรเขาไปทักใบไหม ดูที่มันซื้อที่ไหนได้บ้าง ถ้าร้านกล้วยแขกนะซื้อเครื่องอ่านบัตรนะก็ซื้อกล้วยแขกได้เหมือนกัน วันนี้เขากระจายเป็นเงินอะไรล่ะ pocket ใช่ไหมเขาเรียกเงินอะไรนะ e-wallet ใส่ไปด้วยถ้าไม่ซื้อของก็มีเงินอยู่ในนี้ กุณาตามสิ่งที่เราทำมาห้าปีด้วยนะครับเอาละครับที่ผมพูดนี่ไม่ได้โมโหใครเลย นะครับพูดเพราะอยากจะต้องพูดให้ท่านเข้าใจว่าเราคิดละเอียดนะครับเอกสารวันนี้เอามาที่ท่วมตัวผมจนหาไม่เจอแล้วเนี่ย เพราะมันเยอะมากที่ท่านพูดมานะครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับ ขอบคุณนะขอบคุณมากครับ